ย้อนความไปเมื่อพวกเราเป็นเด็กณวันหยุดหน้าร้อน แม่เราก็ได้พาเราไปที่เนอร์เซอรี่และให้เราอยู่ที่นั่น ผมได้เล่นบอลอย่างสนุกสนานจนกระทั่งตกเย็น ระหว่างที่ผมนั่งดูทีวี ผมได้เห็นตัวเลขแปลกๆที่ขึ้นอยู่บนทีวี และเงาสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านนอกหน้าต่าง นั่นจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกเราได้เห็น โอ
ชาติ้มาสั่งเอ้ยโดนเล็บหนีบ
เอาละฮะสวัสดีทุกคนแนะนำไอจากช่อง LaKinKon นะฮะ
และผมอีจากช่องเด็กครับ
มันไม่ได้เกี่ยวเลย
ก็เราเป็นเด็กนี่ครั้งนี้เราเป็นเด็กนะพี่ใหญ่
วันนี้นะฮะเราอยู่ใน map นี้นะฮะ map นี้
เราชื่อเด็ก simulator ครับแบบนี้ชื่อเด็กซิ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย ก่อนที่จะไปเริ่มนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกปุ่มที่มันมีนะยกเว้นปุ่ม dislike ไม่ต้องกดมานะครับ ขอบคุณครับ
พี่ไอนี่อันนี้คือวิธีข้ามถนนที่ดีนี่วิ่งมาอย่างนี้เลยมันต้องเป็นทางม้าลาย
มันต้องมองซ้ายมองขวาก่อนไม่ใช่เหรอ โอ้
แต่มันไม่มีรถนะตรงเนี้ย
เฮ้ย อิดเราขึ้นรถบัสกันเถอะนี่รถบัสบีอิดขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วสิ
อาแช่
ขึ้นมาเร็วอิดเดี๋ยวเวลาก็หมดเราก็ไม่ได้ไปทริปเดียวกันหรอก
คนน้อยพี่ไอคนน้อยมันคนน้อย
ไม่เป็นไรหรอกอิดเห็นไหมมีคนตั้งเยอะแน่ไม่เป็นไรใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เข้ามาได้เลยนะฮะแล้วก็หมดเวลาเข้าแล้ว
2 1
<laughs> ขอบคุณนะในที่สุดรถก็มาถึงเราแล้วโอเคเราเข้าไปข้างในดีกว่าอันนี้รู้สึกจะเป็น ศูนย์สถานเลี้ยงเด็กอ่อนแต่มันมีกำแพงบักๆอยู่
พี่ไอสวยแล้วเห็นทุกคนโป๊
ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
สงสัยเกมอีกน่าจะบักแล้วแหละอ้าวสวัสดีทุกคนฉันชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละขึ้นต้นด้วยตัว
ฉันชื่อซาร่า
S ใช่เหรอ
พาราเซตามอล
เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีอย่าลืมไปซื้อพาราเซตามอลยี่ห้อซาร่าด้วยนะครับ
หวังว่าเขาจะจ่ายนะพี่ใหญ่
เขาไม่จ่ายหรอกโอเคเราตามซาร่าไปซาร่าฮะอ้าว cutscene แบบนี้เลยเหรอ
Cutscene
โอ้ เอ้ยอิดดูเก้าอี้สายลุงพวกนี้ดิโอ้มีความดูดี
เขาบอกให้ไปเล่นเขาบอกให้ไปเล่น
เล่นอะไรเอ้ยมันกิ้งได้ด้วยมีความน่าประทับใจ
เฮ้ยพี่ไอเจ้าดาบโจรสลัด
ไหน
นี่อีจะฟาดพี่ไออย่า
เฮ้ย มันมีดาบด้วยแต่พี่หยิบไม่ได้โอเคหยิบได้ละมาอิด
มาสู้กัน
มา
ใช่
มันสู้กันไม่ได้
เดี๋ยว ลองพี่ไอลองอยู่นิ่งๆแล้วให้ดีสิเอ้ย
อย่า
มีเอฟเฟกต์ตีโดนด้วย
เอ้ยมีเอฟเฟกต์ตีมีเอฟเฟกต์ตี
เอางี้พี่ไอถ้าเราตีกันโดน3 ครั้ง
แป๊บนึงนะฮะคือมองจากด้านหน้ามันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ามองจากด้านข้างดูจะพุทธสิ จะพุทธขอโทษนะเมื่อคืนก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยจะพุทธไปสู้กับเตารีดมาทำให้จะพุทธตัวแบน
พี่ไอดูนี่สิมันวาดรูปได้สวยงามจัง
เอ้ยอิดจริงด้วยมันวาดรูปได้เฮ้ยมีความสวยงามแบบนี้ผมเริ่มประทับใจแล้วล่ะ
จะพุดก็เหมือนกันแบบนี้นี่มีความดูดีมากๆ
อ้าว cutscene ก็แบบนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวฉันจะให้เธอไปเตะฟุตบอลนะ
เย้
โอเคครับซาร่างั้นเดี๋ยวผมอยากไปเตะแล้วผมอยากไปเตะ
มันเลือกทีมได้ด้วยเหรอ
ได้จ้ะ ได้จ้ะเธอจะได้ไปเตะบอลเดี๋ยวนี้เลย
โอเคฮะอันนี้น่าจะเป็นพี่เลี้ยงของเรา
เฮ้ยเลือกทีมอีขอเลือกบู พี่เลือกเลส
ไม่อิดต้องเลือกเลส
อ้าวกดไปแล้ว
อ้าว
ไม่นะเราอยู่ทีมเดียวกัน
อ้าว ไม่อิดกาก
ไม่
พี่อยากอยู่ทีมกับคนอื่น
อินไม่อยาก อินอยากแข่งกับพี่ไอเราต้อง
อ้าวฝั่งนั้นผู้หญิงล้วนเลย
ผู้ชายล้วนผู้สู้ผู้หญิงล้วนเฮ้ย
คิดว่าใครจะชนะเนี่ย
เขาลุมเราอ่ะพี่ไอเขาลุมเรา
ผมโดนผู้หญิงลุมผมโดนผู้หญิงรังแก
อ่ะเตะบอลเตะเข้าไปเตะเข้าไป เตะเข้าไปเตะเข้า
บอลแหลกบอลแหลกมาก
บอลแหละ เฮ้ยเราสามารถป้านผู้หญิง3 คนได้
อ่อยป่ะผมเอาดาบฟันละ เออยิงยิงยิงสิโอ้บอลมันแหลกมาก
เย่เย่มัน อ๋อ
โอ้โอ้
อ่ะ
โอ้โอ้ย
อ่ะ
ซาร่ามาช่วยกันหน่อยมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ซาร่า
มัน3-2
โอ้ย3-2อะไรเนี่ย
โอ้ยพี่ไอ
ผมยืนดูอยู่เฉยๆแล้วกัน
ไม่คิดว่าพี่ไอเป็นโก
ฮะ
พี่ต้องเป็นโก
กูเราว่างเปล่านะอิดเห็นไหมเราเก่งใช่ไหมล่ะ
อ่ะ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 
เออไม่นะเขาจะเลี้ยงไปแล้ว
ไม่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 ห้ามห้ามแล้วไม่
ไม่ ซาร่ามาช่วยกันหน่อยหยุดยืนยิ้มหน้าด้าน
เอาดาบตีหัวแตกเลย
โอ้มันกระตุกอะไรขนาดนี้เนี่ยไอ้ซาร่าซาร่าครับอ้าวเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วซาร่า
เสมอกัน
ใช่ทุกคนเสมอกันนะ
ใช่สิมันก็ต้องเสมอสิไม่มีใครชนะสักคนเลย
เฮ้ยมีเชฟคนหนึ่งแล้วก็มีดาบด้วย
อ้าว อะไรเนี่ย
อินเริ่มงงละ
ผมรู้สึกหิวจังเลยครับคุณซาร่า เอ้ยตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำเปล่าตรงนี้มีน้ำเปล่าอีก
เก็บแล้ว เก็บแล้วพี่ไอ
นี่น้ำเปล่า
เผื่อมันหิวเลือดพี่ไอเผื่อมันหิวเลือดอย่าเพิ่งกิน มันหิวเลือดอยู่
จะปุ๊ดรู้สึกหิวน้ำจะปุ๊ดขอกินได้ไหม
ไม่
มันหิวเลือดได้นะพี่ไอ
เอ้ยอย่าใช้อย่าใช้เด็ดขาด
มันหิวเลือดได้
เฮ้ยอิดตรงนี้มี Nyan Cat อะดูดิ
โอ้ย
ดูดิ Nyan Cat อิดเรามานั่งดู Nyan Cat กันไหม นี่อ้าวแล้วเพื่อนเขาหายไปไหนกันหมด
ไม่จะเปลี่ยนช่องโอ้เรากินอาหารได้
โอ้ ผมอยากกินไก่ทอด
อีเลือกพิซซ่า โอเคได้เพื่อ
แต่ไก่เป็นตระกูลเดียวกับนกนะ
เออใช่นกกับไก่นี่มันสัตว์ปีกใช่ไหมเนี่ย
เออใช่พี่ไอ
จะพูดขอโทษเราไม่ได้กินจะพูดเรากินไก่ต่างหาก เฮ้ยตรงนี้มีปืนฉีดน้ำแต่เราไม่ซื้อเพราะเราไม่มีตังค์เราหมดแล้ว
พี่ไอเรามานั่งกินพิซซ่าอย่างสบายใจเฉิบกันเถอะ
นี่มานั่งกินไก่กันโอ้มีทั้งเฟรนช์ฟรายด้วยอ่ะ
พิซซ่า
เอ้ย hi friend hi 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 โอเคนะ
เฮ้ยมันมีลูกศร
ไหนลูกศร
ดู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 
ดู
อีกขอเปลี่ยนช่องหน่อยได้ไหมเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนช่อง
เปลี่ยนช่องเฮ้ยอะไรเนี่ย มันเขียนว่าอะไร
เฮ้ยพี่ไออีดึงลูกโป่งขึ้น
ไม่อิดมันเขียนว่าแบบนี้หมายความว่าอะไรอ่ะ6
ห้า หรือว่าโรงเรียนนี่จะระเบิด
ไม่นะเราจะระเบิดเรายังไม่ได้มาทำอะไรเลยเราซวยตลอดเลยนะ
พี่ไอเรากินพิซซ่าต่อได้นะพี่ไม่เห็นเหรอ
Breaking news เปิดตัวนี่คือฉากเปิดตัวเหรอที่เราเล่นมานี่ยังไม่ใช่ฉากเปิดตัวเหรอ ว้าว
โอ้สวัสดีครับอันนี้ข่าวจากในทางบ้านตอนวัน Tuesday ผมอ่านไม่ออกฮะคือมันมี monster และเด็กๆก็พยายามซ่อนนะแล้วเขาด่าทุเรศมากไม่ไหวแล้วเขาพยายามหนีแต่ว่ามันก็มี monster ข้างนอกที่ดูน่ากลัว
พอเถอะฮะคุณจิตดีผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะรำคาญแล้วล่ะ
นี่ไง monster ข้างนอกมันกำลังหมุนอยู่
ใครอยากอ่านก็อ่านได้นะแต่เราไม่อ่านครับเพราะมันเป็นเนื้อเรื่องแบบสัพเพเหระถ้าใครเจอ monster พวกนี้นะก็ report
ให้แจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเอ้ยแป๊บนึงนะเมื่อกี้มันกระตุกหรือเปล่า มันกระตุกมันกระตุกโอ้
พี่ไอคิดว่า
ว้าวว้าวไอ้ monster ทุเรศ
เราไปเปลี่ยนทีวีเอ้ยเราต้องไปเปลี่ยนทีวีเราต้อง
อิดเพราะอิดคนเดียวเลยอะอิด
อีไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่อิดนั่นแหละทำเพราะอิดทำอะไรรู้ไหมอิดไปเปลี่ยนช่องทีวีไฟถึงดับ
เปลี่ยนช่อง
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 เปลี่ยนช่องแล้วอิดขึ้นมาทำไมเนี่ย อิดจะทำอะไร
อีพยายามจะขึ้นไปตรงไอ้ที่แขวนเพราะว่า monster มันขึ้นไม่ได้เลยถ้ามันมี monster เราจะไม่เจ็บตัว
จริงเหรอโอ้แต่พี่ตกพี่ตกพี่ตกโอ้ไม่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 
อีขึ้นได้พี่ไออีกำลังอยู่
โอ้แต่พี่ขึ้นไม่ได้
เราต้องขึ้นอัน พี่ต้องขึ้นอันอีกอันหนึ่งด้านเนี้ยตรงสี่เหลี่ยมอะ
จริงเหรอ
ไม่อีกด้านหนึ่งตรง
ไปโอ้โอ้โอเคโอเค
โอเคงั้นเราจะอยู่กัน3คนพอ monster มามันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ
โอซาร่าขึ้นมาแอบกันไหม <laughs> ซาร่ามาแอบกันเถอะมาแอบด้วยกันนะฮะ
พี่อย่าขยับตัวนะระวังตก
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมัน cutscene แบบนี้ตอนแรกโอ้โห
ไม่ตอนแรกตกใจมากคิดว่าจะหล่น
ปีศาจมาจ้องหน้าเราขนาดนี้ฮะ
เราจะไปกลัวทำไมเรามีที่หลบซ่อนที่ปีศาจมันไม่ได้
ไม่เรามีไก่ จะพูดได้ยินนะ ไม่ไก่ไม่ได้มีอะไรสักหน่อยเราก็แค่กินไก่
แค่เรากิ นไก่ต่อกันไหม กินไก่นั่งดูทีวีแบบ
แต่เราอยู่บนโคมไฟแล้วมันก็อยู่ในฉาก cutscene อยู่อินไม่เข้าใจอะไรเลยเหรอโอ้ว ไอ้
ไฟสลัวสลัวเอาพี่แอนลงไปแล้วเหรอ มัน warp ขึ้นมาได้มัน warp ได้พี่สวยแล้วไอ้กินเอาไปหรือเปล่าพี่ไอ้
ใช่อิดกีดังไป <laughs> ที่ไม่เข้าใจ
เย้ดูได้
มึงเล่นอะไรอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
โอ้เล่นเดนูเดนะ
โอ้ my god with the noodle square
อ้าวยังเป็นชอบไปได้
โซ LaKinKon เนี่ย
ได้ยังต้องชื่อ
อิดพอเถอะไม่ช็อตหมดแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น
เย้เยอะไม่ได้ มันน่ากลัวตรงเลือดอีกเยอะมากซึ่งจะ กินน้ำแก้เลือดลด
อ้าว
ได้ไหม
แค่นี้เนี่ยนะผมยืนเฉยๆปีศาจมันไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ไอ้น้ำมันบวกเลือดทีละสอง
โอ้โอ้โอ้อ้ายมันวามา
พี่ไอ้น้ำมันกินได้เรื่อยๆอ๋อมันบวกเลือดทีละสองกินได้หลายครั้งเออ
อ๋ออ๋อเหรอ
ใช่แต่พิซซ่าบวกเลือดได้ไหม
อ้าย โอ้โอ้ไอ้พวกทุเรศ
พี่จะอ้าทำไมมันตามอิดมันไม่ตามพี่ไอ
เออไอ้พวกทุเรศไม่ต้องขึ้นมาเลย
พี่ไอเกือบตายแล้วพี่ต้องรีบอ้า ผีได้ไหม
เออ
ไม่ได้
มาเอ้ยตีได้ตีได้ตีได้ฮะตีได้เฮ้ยอิดมันตีได้มันตีได้มันตีได้
ตีได้แต่อิดเลือดลดจนอิดจะตายแมวตายกูดตูดฝาแล้วเนี่ย
ไม่เข้าใจเลยจริงๆอิด ไอซาร่าหายไปไหนมาผมจี้จนผมเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยแล้วผมไม่มีน้ำด้วยนะเนี่ย
พี่ไอลองฟังเสียงนี่สิแปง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  มันกดตรงนี้ได้อะ
ไหน เออใช่ใช่มันกดได้
แล้วพี่ไอปิดเสียงนี่
เออใช่เดี๋ยวผมเปิดเสียงแป๊บนึงนะฮะเอาเสียงดังๆเลยอ่ะได้ยินกันไหม
ให้หูมันหนวกมาเลย
ปิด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  โอเคปิดละ โอ้ยซาร่าหยุดพล่ามได้แล้วแล้วดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปสักทีไอ้ปลาพวกนี้นี่มันก็ว่ายอย่างเดียวเลยเนาะ
พี่เตะซาร่าเลยเตะซาร่า
ซาร่าต่อยไหมต่อยไหมซาร่า
นี่เราต้องใช้นี่เจ็บกว่าเตะ
เอ
ใช้ดาบเลยฟาดมันฟาดมัน
อซาร่าหยุดพล่ามได้แล้วหยุดพล่าม
ไม่อีฟาดพี่อายุ
อ้าวเฮ้ยเขาให้ทำอะไรเนี่ย
59 วิ
อ๋อให้ไปเบดรูมนะฮะไปนอนใช่ไหมเออเขาให้เราไปนอนไป
ภายใน52วิไม่งั้นเตียงจะระเบิดแล้วเราจะตายจบ
แป๊บนึงนะ
โอ้อีเจอ bedroom แล้ว
จริงเหรอ
ปลุกนาฬิกาโอเคนอนกันเถอะบาย
โอเคฮะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อย่านอนข้างอิดไหมพี่ไอ
ไม่ผมชอบสีชมพูไปนอนห้องสีชมพูดีกว่า
พี่ไอพี่ไอพี่ไอไปด้วย
ไม่ห้องนี้มันห้องผู้หญิงนี่นะ
เออแล้ว
กลับไป
<laughs> ก่อนที่เวลาจะหมดพี่ไอ
ไป
เรามานอนเตียงเดียวกัน
นอนนอน นอนไม่อีก
ไม่อีจะ ปั๊มหัวใจพี่ไอไม่เป็นไรพี่บาย
ไปเร็วอีกมันเหลือเวลาอีกนิดเดียว
อีจะรอให้มันเหลือ3วิเราจะได้กระตุ้นไงพี่ไอ
เดี๋ยวซาร่าก็มาตีตูดเราหรอก แล้วเราก็ได้หลับปุ๋ยไปหลับหลับหลับสิหยุดกระเด้งได้แล้ว
<laughs> กินไก่ซะพี่ไอ
โอ้โอ้
นี่คืออุปกรณ์ของฉันฉันกำลังทำอุปกรณ์อยู่
ไม่คิดว่ามันกำลังดับไฟแล้วนะ
ไม่ พี่คิดว่ามันทำอะไรสักอย่าง
ก็เวลา bedroom ต้องหลับไฟอะเหรอพี่ไอแล้วไอ้ผู้หญิงผู้นั้นนะหายไปไหนอะ
ก็เขาอยู่ห้องนู่นไง
โอเคงั้นเราไปดูเขากันเถอะ
อ๋อ Good morning นะฮะ
แล้วตอนที่เขาไปห้องนู้น
ฮะสวัสดีฮะ ตรงนี้มีถุงทองอีอยากได้ถุงทองไหม
ไม่คิดว่าเรารวยแล้วพี่ไอ
ว้าวอิดดูถุงทองสิอิดว้าว
พี่ไอเรารวยแล้ว yes เราปั๊มเงินจากถุงทองดีกว่าพี่ไอแพรดแพรดออกมาเลยพี่ไอแพรดมันออกมา
จะพุดคิดว่าปล่อยคนเพ้อเจ้อไปเถอะ เราลงไปด้านล่างกับเพื่อนๆกันเถอะ
มันมีเป็ดกาบกาบด้วยพี่ไอ
ฮะโอ้ยตรงนี้มีอาหารแจก อิดมันมีอาหารแจก
ที่เปลี่ยนช่องทีวีดีกว่า
มันมีอาหารแจกก็มาเอาสิ เดี๋ยวมันก็ไม่มีอาหารแจกอิดก็ตาย
อาหารตรงไหนอะ
อยู่นู่นอ้าวอิดได้แล้วนี่ กินแพนเค้กเลยอิดกินแพนเค้กโชว์
อีขอสามอันเลยได้ไหมเนี่ย
กินแพนเค้กโชว์ซะ กินโชว์อิด อิดโชว์ห่วยเลยอิดโชว์ห่วย อ้าว cutscene อีกแล้ว โอ้ คุณซาร่าครับผมกินเสร็จแล้วฮะ เออ ผมต้องไปขี้แล้วล่ะ เฮ้ย คือ <laughs> ผมต้องไปขี้อิด มันมีห้องน้ำสีชมพูกับสีฟ้า มันสีชมพูเป็นของผู้หญิง ไม่เป็นไร เราเข้าไปเถอะ สวัสดีฮะผมไปขี้แป๊บนึง
พี่ไอเรามาอาบน้ำกันพี่ไอ
นี่
สบายนะในเนี้ย
เออ นี่ ปิดฝาชักโครกได้ด้วย
พี่ไอปิดอันหน้าเลย ปิดอันหน้าเลยพี่ไอปิดอันหน้าอีกโอ้อีโดนชักโครกดิพี่ไอช่วยด้วย
พี่เข้าห้องสุดท้ายดีกว่า ห้องสุดท้ายน่าจะมีความเป็นส่วนตัวมากที่สุดพี่ปิดประตูละ
จะขี้ตรงนี้เลยจะพุดเหม็น
ไม่เป็นไรเราจะพุทธ
ห้องสุดท้ายใช่ไหมพี่ไอ
ไม่ใช่
เห็นไหม
พี่ขี้อยู่ เราต้องไปไหนดีเนี่ย
เราต้องเอาบอลลูนขึ้นแล้วก็เปลี่ยนช่อง
ฮะ
โอ้นี่ไงมันเปลี่ยนช่องแล้ว
การเปลี่ยนช่องครั้งที่แล้วเนี่ยมันนำความหายนะ นั่นไงทีวีมันเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
มันสวยงามแล้ว
อ๋อโอเค
มันก็กลายเป็นเนียนแคทแล้วมันก็แบรด
ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเอาไอคนนี้โกรธว้าย
เราขึ้นลิฟต์กันเถอะพี่ไอ
ไม่ไหวแล้ว
ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสองลิฟต์ไปชั้นสองไม่ได้
เออ
ขึ้น กดขึ้นไปกดไปชั้นสอง
อ่ะโอ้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 มันมาอีกแล้วอีก
เราเข้าลิฟต์เพื่ออะไรเนี่ย
อ้าว
ไอ้ซาร่านายบอกให้
ซาร่า ซาร่ามาด้วยกันเถอะ
เราติดเข้าไปในลิฟต์
ไอซาร่ามาแล้ว
เออ
ไอซาร่ามาสักที
ฆ่าซาร่าฆ่าซาร่า
ค่ะซาร่าได้แล้ว
จนถึงตอนสุดท้ายเราก็ยังเรียกมันว่าซาร่า
มันจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเอ้ยปีศาจปีศาจ
OMG แล้ว Oh my god ปีศาจไม่ต้องมาอ้ายอ้ายโอ้ตอนแรกผมคิดว่าผมหลุด โอ้นายจะทำอะไรนะเพื่อน
โอ้ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันต้องทำ
ฉันจะชาร์จพลังจิ้มตูดพวกนายที่มันสลวด
โอ้ไม่นะนายจะใช้บอลเกงจิแล้วเหรอเพื่อน นายจะเป็นโกคูละไปเล็กสักทีสิ
พี่ไอเราหลบมุมกันเถอะเราหลบมุม
อ่ะโอ้โหเราหลบมุมดีกว่าโอ้
โอ้ยมาจากดราก้อนบอล
โอ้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 เป็นฉาก cutscene ด้วยฮะจังหวะนี้ <laughs> แล้วทำไมมันกระตุกขนาดนี้เนี่ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ลิฟต์ก็ไม่ยอมปิดเนาะโอ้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 
มา ชาร์จพลังมาใส่อินซะ ชาร์จมาใส่เอ้ยโดนลิฟต์หนีบโอ้ยตัวแล้วจะเอาไปจากลิฟต์แน่เลย โดนลิฟต์หนีบ
โดนลิฟต์หนีไปแล้วอิดอยู่ไหนเนี่ย
ไป เอาอยู่กับปีศาจ
อ้าว
หวัดดีคุณนาย
อ้าวอิดอยู่ด้านล่าง อ้าว อิดไม่นะอิดตกไปด้านล่าง
ติดบั๊ก
โอ้ไม่นะ
จะทำไงดีอะพี่ไอ
ไม่นะคือตอนนี้นะฮะปัญหาคืออิดมันไปติดลิฟต์อยู่ด้านล่าง เนี่ยคือปัญหาคืออิดมันไปติดด้านล่างลิฟต์อ่ะแล้วเนื้อเรื่องมันก็เลยดำเนินต่อไม่ได้ไงแล้วผมก็ไม่อยาก reset แล้วด้วย งั้นก็ปิดคลิปเลยละกัน
โยนโยนโยน
คือตอนนี้นะไอ้วิธีการจะแก้นะผมคิดว่ารอให้ถึงมันถึงฉาก cutscene
อ๋อนี่ไง yes
reset ใหม่เกือบต้อง reset ใหม่คือตอนแรกที่ผมจะบอกคือรอให้มันเป็นฉาก cutscene เพราะว่ามันจะเอาตัวทุกคนมารวมกันใช่ไหมล่ะนั่นแหละคือผมฉลาด IQ 3259 ใส่ square root ไปกันเถอะ <laughs> ไม่ยังไงมันก็เยอะอยู่ดีนั่นแหละใส่ square root อะเฮ้ยตรงนี้ไม่เหมือง ไม่ใช่เหมืองสิมันเป็นที่ขุดเอาแต่ผมเก็บที่ขุดไม่ได้
อ๋อมันต้องรอให้มันตัวเรื่องมันตัวเนื้อเรื่องมันบอกว่าเก็บที่ขุดก่อน
อ้าว ทำไมมันต้องรอเนื้อเรื่องอ่ะก็อันนี้อยู่ดีนั่นแหละ
อ๋อนี่ไงเก็บได้ละ
โอเคเรียบร้อย
ขุดมันแทง
เออคุณมัน
แทง แทง เอ้ยมันต้องขุดไอ้นี่นี่ทำไมต้องขุดหิน
<laughs> อิด
ไม่คือมันเป็นหินเนี่ยตรงนั้นมันเป็นหิน
โอ้โอ้โอ้อิด
ปรากฏอีติดบั๊กไปใต้โลกเพราะไม้ทับ
<laughs> พี่อยากชอบอ่ะมามามาทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นอ้าวขึ้นไม่ได้ด้วยรอเนื้อเรื่องฮะรอเนื้อเรื่องดำเนินต่อไปเรื่อยๆต่อจากนี้พวกเราจะเป็นยังไงต้องไปรอติดตาม EP 2 นะครับเพราะว่า EP 1 มันน่าจะนานเกินไปแล้วแหละเดี๋ยวคนจะดูไม่จบกันเดี๋ยวผมต่อไว้ EP 2 แล้วกันเอาละสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจะต้องจบเพียงแค่นี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วคลิปนี้นะฮะจะจบภายใน3 2 1